สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูอนุชา ไชยมูล จะมาให้ความรู้นักเรียนในเรื่องของคำซ้อน รายวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรามาดูความหมายของคำซ้อนกันนะครับ คำซ้อนคือ การสร้างคำโดยนำคำมูลที่มีความหมายเหมือนกันความหมายเหมือนกันนะครับ ความหมายใกล้เคียงกัน และความหมายตรงกันข้าม ตรงข้ามกัน อันนี้คือสอนแบบที่1นะครับ และอีกชนิดหนึ่งก็คือ เอาคำที่มีเสียงคล้ายกันมาวางซ้อนกัน และก็จะเกิดคำใหม่ขึ้นมา โดยคำซ้อนสามารถจำแนกได้2ลักษณะนะครับ สามารถจำแนกได้2ลักษณะ ครับ ไปดู ชนิดของคำซ้อนกันครับ 1 ลักษณะที่1ก็คือคำซ้อนเพื่อความหมาย อันนี้เราจะพูดถึงความหมายนะครับ เอาเรื่องของความหมายมาพูดกัน เอามาสอนกัน มาดูคำซ้อนเพื่อความหมายก็คือ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนสีปากกานะครับ คำซ้อนเพื่อความหมายก็คือคำซ้อนที่เกิดจากการนำคำมูลที่มีความหมาย 1. ความหมายเหมือนกัน 2. ความหมายใกล้เคียงกัน และ 3. ความหมายตรงกันข้าม เอามาวางชิดติดกัน เอามาผสม เอามารวมกัน หรือเอามาซ้อนกันนั่นแหละครับ มาดูแต่ละชนิด แต่ละลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ 1. คำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกัน คำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกันก่อน เอาเรื่องของความหมายที่เหมือนกันเลย เอามาซ้อนกัน เอามารวมกัน ก็จะเป็นลักษณะของคำซ้อน คำว่าบ้าน กับคำว่าเรือน บ้านกับคำว่าเรือนความหมายเหมือนกันเลย ใช่ไหมครับ ฉะนั้นคำว่าบ้านเรือนจึงเป็นคำสอนนะครับ เป็นคำสอน ต่อไปเสื่อ กับคำว่าสาด อันนี้ก็เป็นความหมายเหมือนกันเลย ความหมายเดียวกันเลย เสื่อกับสาด อาจจะเป็นคำว่าเสื่อเป็นภาษาไทยกลาง ส่วนสาดเป็นภาษา ท้องถิ่นของอีสานเรา แต่เวลาพูดเราก็จะพูดว่าเอาเสื่อสาดมาปู เสื่อสาดจึงกลายเป็นคำสอน คำหน้าคำหลังความหมายเดียวกันเลยนะครับ ความหมายเหมือนกัน ต่อไปคำว่าทอง กับคำว่าคำ คำตัวนี้เป็นคำโบราณนะครับ หมายถึงทอง นั้นเป็นความหมายเดียวกัน กลายเป็นทองคำ ทองคำจึงเป็นคำสอน นะครับ ต่อไปคำว่าทรัพย์ ทรัพย์ กับคำว่าสิน อันนี้ก็ความหมายเดียวกันเลย ความหมายเหมือนกัน จึงรวมเป็นว่าทรัพย์สิน ทรัพย์สินจึงเป็นคำสอน โดยทั้งหมดนี้เป็นคำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกัน เอาคำที่มีความหมายเหมือนกันมารวมกันเป็นคำซ้อนนะครับ ต่อไปเราไปดูคำซ้อน แบบที่2นะครับ คำซ้อนที่มีความหมายคล้ายกัน คำซ้อนที่มีความหมายคล้ายกันก็คือความหมายกับของคำหน้ากับคำหลัง มีความหมายคล้ายคลึงกันนะครับ คล้ายๆกันเช่น คำว่ากัก กับคำว่าขัง กักเอาไว้ หรือขังเอาไว้เอามารวมเป็น กักขังกักขังจึงเป็นคำซ้อน คำหน้าคำหลังความหมายคล้ายกัน ต่อไปคำว่าเงียบ กับคำว่าเหงา เงียบกับเหงาเงียบก็คือไม่มีเสียงเลยเหงาก็คืออยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย อันนี้ ก็คำหน้ากับคำหลัง ความหมายคล้ายกันได้คำซ้อนคำว่าเงียบเหงา ต่อไปหน้า กับคำว่าตา หน้าก็คือหน้าเรานี่แหละตาก็คือตาเรานี่แหละแต่เวลาเอามารวมกันมันมีความหมายคล้ายกันเอามารวมกันกลายเป็นคำว่าหน้าตา หน้าตาจึงเป็นคำซ้อน เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาปิดบังปิด ปิดก็คือปิดเข้ามาบังก็คือไม่ให้เห็น ดังนั้นรวมเป็นปิดบังเป็นคำซ้อนที่มีความหมายคล้ายกัน ต่อไปไปดูซ้อนแบบที่3นะครับซ้อนแบบที่3คำซ้อนที่มีความหมายตรงกันข้ามคำซ้อนที่มีความหมาย ตรงข้ามกัน ความหมายของคำหน้ากับคำหลัง มีความหมายตรงข้ามกันเช่นถูก เอามารวมกับผิด ถูกกับผิดความหมายตรงข้ามกันนะครับกลายเป็นถูกผิดถูกผิดจึงเป็นคำซ้อน เท็จ ตรงข้ามกับคำว่าจริง เท็จจริงความหมายตรงข้ามกันเอามารวมกันเป็นเท็จจริงเท็จจริงจึงเป็น คำซ้อนนะครับ ดี ชั่ว ดีกับชั่วความหมายตรงกันข้ามกัน ก็เอามารวมกันเป็นดีชั่ว ต่อไป สูง ต่ำ สูงต่ำ จึงเป็นคำซ้อนที่มีความหมายตรงข้ามกัน ดีชั่วถูกผิด ขาวดำ สูงต่ำดำขาว บาปบุญคุณโทษพวกนี้เป็นคำซ้อนที่มีความหมายตรงกันข้ามครับตรงข้ามกันทั้งหมดเลยนะครับต่อไปไปดู คำซ้อนแบบที่2ก็คือคำซ้อนเพื่อเสียงอันนี้เราจะพูดถึง เสียงนะครับไม่ได้พูดถึงความหมายแล้วเอาเรื่องของเสียง มาสอนกันเอามารวมกันนะครับมาดูความหมายคำซ้อนเพื่อเสียงก็คือคำซ้อนที่เกิดจากการนำคำที่มีเสียงคล้ายกัน ก็คือ เอาคำที่มีเสียงคล้ายกันเสียงนะครับเอาเสียงไม่ใช่ความหมายแล้วนะครับเสียงคล้ายกันเอามาสอนกันเอามารวมกันนะครับเพื่อให้ออกเสียงง่ายและไพเราะยิ่งขึ้นนะครับ มาดูลักษณะ 2.1 นำคำที่มีเสียงพยัญชนะต้น อันนี้เราจะพูดเสียงพยัญชนะต้น ที่เหมือนกัน เสียงพยัญชนะต้นเหมือนกันแต่เสียงสระ ต่างกัน เอามาสอนกัน เอามารวมกันนั่นแหละ เช่นพยัญชนะต้นเหมือนกันแต่เสียงสระต่างกันเช่นงุ่มง่ามงุ่มก็คือพยัญชนะต้นคืององู ง่ามพยัญชนะต้นก็คืององูแต่พยัญชนะต้นงองูเหมือนกันแต่เสียงสระคนละเสียงกันอันนี้เสียงสระอุ อันนี้เสียงสระอางุ่มง่ามจึงเป็นคำสอนที่ มีเสียงเหมือนกันเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกันเอามาสอนกัน โด่งดังโด่งดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นดังดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นเอามารวมกันจึงเป็นคำสอนเหมือนกัน จริงจังจริงเสียงจอ จังก็จอ นะครับเสียงจอกับเสียงจอเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกัน ซุบซิบเสียงซอ ซิบก็เสียงซอเอามารวมกันเป็นคำสอนนะครับที่มีเสียงเหมือนกัน ตูมตาม ตูมก็เสียงพยัญชนะต้นตอเต่า ตามก็เสียงพยัญชนะต้นตอเต่า เอามารวมกันเป็นตูมตามเป็นคำสอนที่มีเสียงเหมือนกัน ต่อไปไปดูแบบที่2นะครับคำสอนเพื่อเสียง 2.2 นำคำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกัน และก็เสียงพยัญชนะต้นเหมือนกัน เสียงสระก็เสียงเดียวกัน แต่เสียงสะกดต่างกันมาสอนกันเสียงสะกดต่างกันนะครับอันนี้เสียงสะกดต่างกัน หรือพยัญชนะท้ายพยางค์ต่างกันนั่นเองมาดูอัดอั้นอัด เสียงอ แล้วก็เสียงสระ อะนะครับเสียงสระอะ อั้น ก็เสียงอเสียงสระ อะเหมือนกันแต่ตัวสะกดต่างกันอัดนี่ดอเด็กสะกด อั้นนี่นอหนูสะกดคนละมาตรากันนะครับอันนี้ก็เป็นคำสอนเพื่อเสียงเหมือนกัน ต่อไปออดเสียงออ้อนก็เสียงอออดเสียงสระ ออ้อนก็เสียงสระ อแต่ตัวสะกดเป็นยังไงครับตัวสะกดต่างกันนะครับนี่ตัวสะกดดอเด็กอันนี้ตัวสะกดนอหนู ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำซ้อนเหมือนกันนะครับเป็นคำสอนเพื่อเสียง นะครับต่อไปคำว่ารวบรวมรวบเสียงรอพยัญชนะต้นรวมก็เสียงรอเป็นพยัญชนะต้น สระก็คือสระอัว รวมสระก็คือสระอัวเหมือนกันแต่ตัวสะกดคนละตัวกันนะครับตัวสะกดร่วมก็คือแม่กบบอยไม้ส่วนรวมแม่กลมอันนี้แต่ก็ถือว่าเป็น คำซ้อนที่มีเสียงเหมือนกัน ต่อไปไปดูข้อต่อไปนะครับลักษณะของคำซ้อน 2.3 คำซ้อนที่นำคำที่มีเสียงพยัญชนะต้นต่างกัน อันนี้คือเสียงพยัญชนะต้นต่างกันแล้วเสียงสระเดียวกัน พยัญชนะต้นต่างแต่เสียงสระเดียวกันและเสียงตัวสะกดเหมือนกันมาสอนกันอันนี้ที่ต่างก็คือตัวนี้นะครับคือพยัญชนะต้นต่าง เสียงพยัญชนะต้นต่างแต่เสียงสระเดียวกันและ ตัวสะกดก็เสียงเดียวกัน มาดูนะครับตัวอย่าง จิ้มลิ้มจิ้มจอจานพยัญชนะต้นจอจานลิ้มพยัญชนะต้นลอลิงนั่นก็คือเสียงพยัญชนะต้นต่างกัน ส่วนสระ ก็คือสระอิลิ้มก็สระอิจิ้มมอม้าสะกด ลิ้มมอม้าสะกดสระอิกับมอม้าสระอิกับมอม้าทั้งคำที่คำแรกและคำที่สองฉะนั้นอันนี้ก็เข้าข่ายในข้อ 2.3 คือพยัญชนะต้นเสียงต่างกันคนละตัวกันแต่สระเสียงเดียวกันและก็ตัวสะกดเสียงเดียวกัน โอเคนะครับอันนี้จึงเป็นคำ สอนเพื่อเสียงเหมือนกัน ต่อไปมาดูคำว่ารอมชอม รอมพยัญชนะต้นรอเรือชอมชอช้างอันนี้คนพยัญชนะต้นต่างกันแล้วส่วนสระก็คือ สระอ ชอมก็สระ อ ตัวสะกดก็มอตัวสะกดก็มออันนี้สระกับตัวสะกดเสียงเดียวกันนะครับ ต่อไปมาดูคำว่าอ้างว้างอ้างว้างตัวนี้อ้างออ่างแน่นอนว่า เป็นเสียงอ ส่วนวอแหวนว้าง อันนี้ก็พยัญชนะต้น เสียงต่างกันคนละตัวกันส่วนสระก็คือสระอาว้างก็สระอาอ้างงองูสะกดว้างก็งองูสะกด อันนี้เป็นคำสอนเพื่อเสียงเหมือนกัน แร้นแค้นแร้นพยัญชนะต้นรอเรือแค้นคอควายแต่สระแอเหมือนกันแล้วก็ตัวสะกดคือนอหนู เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นคำซ้อนเพื่อเสียงเหมือนกันนะครับคำซ้อนเพื่อเสียง มาดู กิจกรรมทีนี้เรามาทำกิจกรรมกัน กิจกรรมก็คือให้นักเรียนเติมคำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกันนะครับให้เติมคำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกันให้สร้างคำขึ้นมาใหม่ แล้วก็ ความหมายเหมือนกันไม่พอเอาความหมายคล้ายกันก็ได้เอามาเติม ในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับเฉลยอะไรบ้างนักเรียนทำถูกกันหรือเปล่านะครับ อันนี้กิจกรรมที่2นักเรียนก็มาดูว่าในกิจกรรมที่2ให้ทำอะไรก็คือให้นักเรียนสร้างคำซ้อนเหมือนกัน โดยการให้โยงคำที่มีความหมายตรงกันข้ามให้ถูกต้องก็โยงหาคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกันมีความหมายตรงข้ามกันโยงไปให้ถูกก็จะเป็นลักษณะของคำซ้อนเหมือนกัน นะครับต่อไปมาดูกิจกรรมต่อไป กิจกรรมที่3อันนี้ให้นักเรียน บอกคำซ้อนที่มีเสียงคล้ายกันจากประโยคที่ให้มา เช่น เสียงรถไฟวิ่งดังอะไรหาคำซ้อนที่มีเสียงคล้ายกันมาเติมให้เอาเสียงคล้ายกันมาเติมนะครับเสียงคล้ายกัน ครับลองเติมลงไปนะครับ ช่วยๆกันตอบ คงจะเสร็จนะครับเรามาดู เล่นเกมตัวนี้อีกนิดนึงนะครับมาเล่นปัญหาอะไรเอ่ยกันดีกว่า ได้คำซ้อนคำว่าอะไรเอ่ย เป็นคำสองพยางค์ใบแล้วนะครับว่าเป็นคำสองพยางค์ ได้คำซ้อนคำว่าอะไรจากรูปภาพนะครับได้คำซ้อนคำว่าอะไรนักเรียน ดู เสื้อตัวนี้สีเขียวตากอยู่ตากแดดอยู่นี่มาใส่หมายเลข5ส่วนเสื้อตัวนี้หมายเลข8ก็ตากอยู่เหมือนกัน เสื้อตัวนี้หมายเลข2ก็ตากอยู่เหมือนกันเสื้อตัวนี้หมายเลข11ก็ตากอยู่เหมือนกัน ตากแดดอยู่แต่มีตัวหนึ่งที่น่าผิดสังเกตตรงไหนก็คือ หมายเลข8เป็นยังไงครับ เลข5เป็นยังไงเลข2เป็นยังไง เลข11เป็นยังไง อ่ะมาดูเฉลยกันนะครับว่าได้คำสอนคำว่าอะไร เฉลยนะครับเฉลยนะครับ ได้คำว่า8เปื้อนใช่ไหมครับก็คือเสื้อหมายเลขอื่นไม่เปื้อนแต่เสื้อหมายเลข8นี้เปื้อนจึงได้คำว่า8เปื้อน8เปื้อนก็เป็นคำสอนเหมือนกันนะครับเป็นคำสอนเหมือนกัน ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ครูก็ มีเพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของคำสอนนักเรียนสามารถ กลับไปทบทวนได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ